มันดังได้ยังไงวะเนี่ย เพื่อนๆมีใครสงสัยเหมือนเราบ้างเห็นเขาใช้กันใน TikTok ก็เลยลองสั่งมาดู มันคือลำโพงแบบเหนี่ยวนำมันเอาไว้วางมือถือแนวตั้งแบบนี้แหละเพื่อนๆทดลองด้วยตนเองแล้วนะครับ
ค่ากาแฟค่ะ
ถ้าฟังเพลงเสียงมันจะเหมือนอยู่ในกระบอกน้ำ แต่ถ้าเอาไปดูซีรีส์เกาหลี หรือว่าดูหนังการ์ตูน หรือว่าให้เด็กๆดูนิทานที่มีเสียงพูดเน้นเสียงพูดเนี่ย โอ้ เจ้าตัวเนี้ยเหมาะเลยครับเพื่อนๆทุกคน นอกจากมันเป็นลำโพงเหนี่ยวนำแล้ว มันยังมีไฟ อาร์ จี บี สีสันสดใสสามารถปรับได้ มีปุ่มปรับให้ดูแบบนี้นะครับ ปรับเสียงขึ้นปรับเสียงลง ปรับไฟกระพริบ และปรับเลือกฟังก์ชัน และอีกที่อย่างหนึ่งมันมีฟังก์ชันบลูทูธด้วย
Sensing mode. Bluetooth mode.
มันเป็นที่วางโทรศัพท์แบบเหนี่ยวนำแล้วก็เป็นที่วางโทรศัพท์แบบบลูทูธด้วย เป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นั่นหมายความว่าเพื่อนจะวางโทรศัพท์แบบแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ หรือแยกออกจากเจ้าตัววางโทรศัพท์ตัวนี้ก็ได้ ใครที่เป็นสายดูซีรีส์เกาหลีชอบดูหนังการ์ตูน เสียงคนพูดชัดๆ ไอเทมนี้ต้องจัดเลยอย่าพลาดนะของมันต้องมี